ช่วงเวลาที่เราจะ ที่เราผลิตมะม่วงฟ้าลั่นกับมะม่วงแก้วละเมียดเนี่ยเป็นช่วงเดียวกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงครับ
ส่วนมากก็ จะออกช่วงเดียวกันฮะเพราะว่าฟ้าลั่นของเรา ก็จะออกประมาณเดือน สิงหากันยาตุลานี่เราก็จะเริ่มมีออกมาแล้วเป็นช่วงๆส่วนมาก ถ้าแก้วละเมียดเข้าไปเนี่ยก็จะมีผลกระทบไปทำให้ฟ้าลั่น สองสาม ปีนี้ราคาก็ค่อนข้างอาจจะนิ่งแล้วก็มีช่วงบางบางช่วงก็ตกต่ำไปเหมือนกันทำให้ กระทบมะม่วงของไทยเหมือนกันครับ
แล้วถ้าเกิด ในแง่ของ การค้าโดยทั่วไปนี่คุณราเชนมองว่า แนวแนวแนวโน้มข้างหน้าเนี่ย มะม่วงไทยจะต้องปรับตัวยังไงซึ่งจะ สู้กับมะม่วงแก้วละเมียด
ครับผมอันอันดับแรกเราก็ต้อง พัฒนาคุณภาพให้หนีจากตลาดของมะม่วงแก้วละเมียดให้เช่น พัฒนาคุณภาพให้ดีขึ้นเช่นความความโดดเด่นของมะม่วงของเรามีอยู่แล้วเพียงแต่ปรับปรุงเรื่องคุณภาพเก็บความแก่ให้ให้พอเหมาะพอดีให้เนื้อเหลืองรสชาติเราก็ดีขึ้นคิดว่า ยังยังปรับปรุงแล้วก็พัฒนาได้อีกเยอะครับ
ในแง่ของเกษตร ผู้ควบคุมทางด้าน ราชการของ จังหวัดไพลิน คุณพลสนมีแนวคิดหรือว่ามีวิธีการที่จะให้ทางเราส่งเสริมยังไงบ้างครับ
ผมคิดว่าในในในฐานะ หน้าที่ของผมเนี่ยว่าคือแบบท่านอาจารย์มาช่วยช่วยอบรมการเก็บเกี่ยวคราวนี้คือมีปัญหาที่สุดการลังเก็บเกี่ยวนี่ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคุณภาพนะครับสิ่งที่สำคัญเพื่ออย่างนั้นราคาก็ตกต่ำอยู่ นี่ เรื่องเกี่ยวเรื่องมะม่วงนี่เขาจริงๆก็ดูแลรักษาเช่นนี้การแต่งไม่แต่งกิ่งแต่งอะไรก็ไม่ค่อยไม่ค่อยยังไม่ค่อยสวยครับ ถ้ามีถ้ามีวิธีวิธีการดีหรือก็ ประสบการณ์ดีๆก็ช่วยแนะนำตรงนี้ด้วยครับ
จากที่ผมได้เดินดูมะม่วงของสวนคุณโต๊ยเทียนและก็มะม่วงแก้วละเมียดในสวนของอีกหลายๆสวนที่ผ่านมาเราจะพบว่าปัญหาของมะม่วงแก้วละเมียดที่นี่ก็คือเรื่องวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยวเวลาช่วงที่ออกออกผลแล้วก็เก็บเกี่ยวเกิดความเสียหายมากมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่เขาใช้ ไม้ สอยแล้วก็ให้ตกลงมาบนพื้นแล้วก็เก็บใส่กระสอบแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกสิบแปดล้อไปส่งเราทำให้เกิดความเสียหายมากมาย ส่วนอื่นๆก็เรื่องของการตัดแต่งกิ่งก็ยังขาดองค์ความรู้แล้วก็เรื่องของดูการดูแลรักษาเพราะว่าเท่าที่มาดูมาเห็นมาพบเนี่ยก็จะเห็นว่าแม้แต่ใบเองแล้วก็ส่วนต่างๆเนี่ยก็ไม่ได้สัดส่วน ท้ายที่สุดนี้ผมอยากให้คุณราเชนช่วยสรุปสักนิดหนึ่งเรามีเวลาอีกสัก สองถึงสาม นาที
ครับผม สำหรับผมที่มาวันนี้แล้วก็ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเรื่องการปรับปรุงทรงพุ่มเรื่องกิ่งสำหรับแปลงนี้ผมมองเห็นว่าสภาพทรงพุ่มค่อนข้างดีคือไม่สูงเกินไปการปรับปรุงแก้ไขคงคงคงไม่มากแล้วก็หวังว่าเจ้าของสวนนี่ได้ใช้องค์ความรู้ตรงนี้ที่เรามาแนะนำวันนี้ไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อพัฒนาคุณภาพมาแข่งกับมะม่วงไทยครับ
ท้ายที่สุดครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นโอกาสพิเศษที่เรานำทีมงานแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญมาดูมะม่วงแก้วละเมียดในไพลินแล้วก็เป็น เป็นช่วงโอกาสดีที่เราจะได้เห็นถึงความแตกต่างและก็สร้างจุดเด่นของมะม่วงไทยเพื่อที่จะให้ สร้างตลาดที่แตกต่างจากมะม่วงแก้วละเมียด
ค่ะคุณผู้ชมคะตั้งแต่ต้นจนถึงณเวลานี้เนี่ยนะคะเราก็รู้เรื่องมะม่วงนะคะมะม่วงไม่เพียงแต่ว่าเป็นมะม่วงที่เรากินแต่เป็นมะม่วงกำลังเป็นสื่อเชื่อมระหว่างประเทศหลายๆประเทศในอาเซียน มะม่วงแก้วระเมียดเข้าไปในประเทศไทยและ มะม่วงจากประเทศไทยจะเข้ามาสู่เพื่อนบ้านอย่างไรก็ด้วยวิธีการใช้เทคโนโลยีด้านการเกษตรวันนี้ รายการ มิติโลกสัญจรนะคะก็นำเอาความรู้และก็นำเอาเทคโนโลยีจากประเทศไทยเข้ามาต่อยอดโดยใช้มะม่วงเป็นสื่อค่ะเราหวังว่า รายการมิติโลกสัญจรให้ความรู้ให้ข้อมูลและชี้ช่องในการทำธุรกิจให้กับคนไทยหลายๆคนที่กำลังคิดอยู่ว่าจะทำธุรกิจในอาเซียนอย่างไรสนใจมะม่วงกันมั้งไหมคะแล้วมันยังจะมีพืชอื่นติดตามไปเราพบกันทุกวันจันทร์เวลาเดิมที่สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมินะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ